สวัสดีครับ เอฟ ซี นักสะสมคนชอบเหรียญ ทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญ ชนิดสิบบาทกาญจนา เป็นเหรียญแปลก มาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นักสะสมคนชอบเหรียญ ได้ติดตามรับชมกัน แต่ก่อนที่จะไปติดตามรับชม ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ให้ทางช่อง มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นักสะสมคนชอบเหรียญ ได้ติดตามรับชมตลอดไป ก็มาพบกับ เหรียญ กาญจนา ที่ มีความแปลกผิดปกติ ผลิตผิดพลาด มาให้ ทุกคนได้รับชมกัน ก็มาพบกับเหรียญแรก นะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญปกติ เหรียญปกติ นะครับ ก็จะสังเกต ดูไส้ใน คือไส้สีทอง ที่เป็น พระบรมรูป ของรัชกาลที่เก้า นะครับ ขอบจะสม่ำเสมอนะครับเหรียญปกติ เป็นบล็อกอิตาลี นะครับ ขอบสม่ำเสมอ นะครับไส้ สีทอง ก็ไม่เลื่อน ไม่เลื่อนไปด้านใดด้านหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นด้านข้าง ทั้งสองข้าง ด้านบน ด้านล่าง นะครับก็จะ อยู่ใน ความถูกต้อง นะครับ ขอบด้านข้างนะครับ ขอบด้านข้าง ก็จะเป็นปกติ ไม่มี ผลิตไม่มีผิดพลาด จากการปั๊มแต่อย่างใด นะครับนี่คือด้านหน้า ก็มาดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เช่นกัน รูปกาญจนา ก็จะอยู่ตรง นะครับในไส้สีทองก็จะ ไม่มี การเคลื่อน ไปด้านข้างหรือด้านบนด้านล่างนะครับแต่อย่างใด ก็อยู่ในความ เป็นการที่ ถูกต้อง ตาม การผลิต ครับ ต่อไปก็มาดูเหรียญแปลก นะครับ เหรียญแปลกนะครับ ก็ไปสังเกตด้วยกันพร้อมๆกัน ก็ดูไส้สีทอง <coughs> ไส้สีทองนะครับ ก็จะดูขอบ ขอบ จะมีสองขอบ นะครับขอบในและขอบนอก ขอบนอกคือขอบเกิน ขอบในคือขอบ ปกติ นะครับ ขอบด้านขวา นะครับ จะเป็นขอบที่ ไม่ปกตินะครับเป็นขอบเกิน ขอบซ้อน นะครับ ด้านซ้ายนะครับจะไม่มีขอบ นะครับด้านซ้ายจะไม่มีขอบจำนวนครึ่งเหรียญ และด้านขวาก็มีขอบจำนวนครึ่งเหรียญแล้วก็มีขอบซ้อนด้วย ทีนี้ก็จะมาดูด้านใน ไส้สีทอง นะครับ ไส้สีทองนี่จะจะ เคลื่อนเข้ามา ทาง ด้านขวา มาชิดตัวหนังสือ นะครับมาชิดตัวหนังสือนะครับตรงบ่านี่จะห่างออก นะครับ ตรงบ่า ใต้บ่านะครับที่ เป็น พระบรมรูปเนี่ยนะครับจะห่างออก จากขอบ นะครับ ด้านซ้ายนะครับก็จะห่างออก จากตัวหนังสือแล้วก็ไปชิด ตัวหนังสือ ด้านขวา นะครับ นี่คือความแปลกนะครับของเหรียญกาญจนา ชนิดสิบบาท นะครับ ก็มาดู ด้านหลัง ดูด้านหลังก็ ปกติ กาญจนา นะครับ รูปกาญจนา ก็จะเป็น ปกติธรรมดา นะครับ นะครับ นี่คือเหรียญแปลก กาญจนา ทางช่องสมาคม ชาแนล นำมาให้ เอฟ ซี ได้ รับชมกัน ก็มาดูเหรียญที่สองเหรียญที่สามนะครับ ไอเหรียญที่สองของ กาญจนาที่มีความแปลก นะครับ คือแปลกสองเหรียญนะครับ สองเหรียญนี้เป็นเหรียญแปลก ก็จะหยิบมาให้ เอฟ ซี ได้สังเกตนะครับ เหรียญขวามือนะครับ ได้อธิบายไปแล้ว เหรียญซ้ายมือ ยังไม่ได้อธิบาย นะครับขอบ ขอบด้านซ้าย เป็นขอบซ้อน นะครับ สองขอบ นี่คือความผิดปกติแล้วก็ไส้สีทอง ด้านซ้าย จะ ชิดเข้าไปติดตัวหนังสือ นะครับ ชิดเข้าไปติดตัวหนังสือ นะครับห่างจากบา นะครับ ด้านขวา ก็ ไม่มีขอบตั้ง ครึ่งเหรียญ นะครับ มาดูตรงบ่าของด้านขวา จะมี เนื้อเกิน เกิดขึ้นจากการ เคลื่อนของ การผลิตนะครับ ไส้สีทองเคลื่อนออกไป นะครับก็เลยเกิด ผลิตได้เกิดผิดพลาดในส่วนนี้มีเนื้อเกิน นะครับนี่ก็คือเหรียญแปลก เหรียญที่ผลิตผิดพลาด เป็นเหรียญกาญจนานะครับ ส่วน ราคานะครับ เหรียญ ที่มีความแปลกผิดปกติ ของเหรียญกาญจนาสองเหรียญนี้ ก็ ผ่านการประเมิน อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท นะครับ ก็ สองเหรียญนี้ก็ห้าร้อย นะครับ นี่ก็คือเหรียญแปลกกาญจนาที่ทางช่องสมาคม ชาแนล มาให้ เพื่อนๆได้รับชมกัน ครับก็ มาติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับเหรียญแปลกกาญจนา นะครับ ด้านหน้า ก็ได้รับข้อมูล ความแปลกไปแล้วด้านหลังก็ ได้รับ ข้อมูลไปแล้ว นะครับแต่ยังเหลือ ด้านข้าง นะครับที่ยังไม่ได้ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับความแปลกของเหรียญกาญจนานะครับ ดังนั้น ช่วงนี้เราก็จะนำความแปลกของด้านข้าง มาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ ได้รับชมข้อมูล ต่อไป นะครับ นี่ก็ด้านหน้าด้านด้านหน้าเราก็ได้ชมไปแล้ว นะครับ ด้านหลัง เราก็ได้ ชมไปแล้ว ทั้งสองเหรียญนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง ได้ชมไปแล้วทั้งสองเหรียญ นี่คือเหรียญแปลก กาญจนา ที่ มีราคานะครับ แต่ ราคายังไม่ ไม่โดนใจก็ยังไม่ได้ขาย เก็บ ไว้ก่อนเพื่อรอราคา นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาให้ดูด้าน ด้านขอบด้านข้าง นะครับว่าลักษณะของความแปลกด้านข้างจะเป็นแบบไหนอย่างไร นะครับ นี่ก็คือด้านข้างนะครับ ก็เป็นขอบสองชั้น นะครับ เป็นขอบสองชั้น เหตุก็เกิดจาก เหตุก็เกิดจากขอบซ้อน ขอบเกิน นะครับ ด้านข้างก็เลย เป็นขอบ สองชั้น ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะเวลานี้ เวลาตอนนี้ ทำคลิป นะครับในช่วงของ เวลา ตีห้า นะครับเพราะว่าเรา มีเวลาไม่มาก นะครับ ก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปในช่วงเวลาตีห้า นะครับ ก็คงจะเห็นชัดเจนแล้วนะครับ ด้านขอบ เนี่ย เหตุก็เกิดจาก ขอบเกิน ขอบซ้อน นะครับ ด้านขอบ ก็เลย มามีความแปลกผิดปกติ ในลักษณะขอบสองชั้น หรือว่าขอบปิ้น นะครับขอบปิ้นขอบสองชั้น นะครับ นี่คือเหรียญแปลกกาญจนานะครับ ทีนี้ ก็นำเหรียญ กาญจนาที่มีความปกตินะครับมาอยู่ ด้านด้านกลางมาอยู่ตรงกลาง นะครับเหรียญแปลกก็จะอยู่ข้าง สองข้าง นะครับแล้วก็หมุนไปรอบๆนะครับก็จะมองได้ชัดเจนจะจะเห็นแต่ ขอบของเหรียญแปลกเท่านั้นที่มีความผิดปกติ นะครับส่วนเหรียญธรรมดาก็จะเป็นขอบฟันเฟืองสลับเรียบนะครับ ส่วนเหรียญแปลกก็จะเป็น ขอบ สองชั้น หรือว่าขอบ ปิ้น นะครับทั้งสองเหรียญ หน้าหลัง นะครับ สองเหรียญหน้าหลัง นะครับ ต่อไปนะครับ ไม่ใช่ว่า เหรียญ ธรรมดาเหรียญนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความแปลกนะครับเหรียญตรงกลาง นะครับ จะให้ดูอีกรอบหนึ่ง สำหรับให้ดูเหรียญตรงกลางนะครับเหรียญธรรมดาที่ มีความแปลกไม่เหมือน สองเหรียญนี้ นะครับ แต่เป็นเหรียญกาญจนาเช่นกัน นะครับเหรียญนี้ ที่ว่า เป็นความ ไม่มีความแปลกเป็นเหรียญปกติแต่ เหรียญปกติเหรียญนี้จะมีความแปลกเช่นกัน นะครับแปลกใน ลักษณะอื่น นะครับ แปลกแบบไหนนะครับก็ไปดูนะครับจับ ด้านหน้าตรงขึ้นแบบนี้ แล้วก็หมุน นะครับหมุนไป หมุนไปด้านหลัง นะครับ เหรียญกาญจนาเหรียญนี้ มีลักษณะ ความแปลก กาญจนาเกือบขวาง นะครับ กาญจนาเกือบขวางดูอีกรอบหนึ่งนะครับ กาญจนาเกือบขวางนะครับเหลือนิดเดียว นะครับ เหลือนิดเดียว นะครับกาญจนาเกือบขวาง นะครับเหลือนิดเดียว ถ้าเป็นการหายากอยากได้นะครับ อยากเก็บสะสมก็ถือว่า ขวางนะครับ แต่ถ้าจะสังเกต ชัดๆก็เหลือนิดเดียวจะขวาง นะครับ เหรียญนี้ก็ผ่านการประเมิน อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเหมือนกัน นะครับ สองร้อยห้าสิบเหมือนกัน ก็จับด้านกาญจนาอีก นะครับด้านกาญจนาตรงขึ้น แล้วก็หมุน พระเศียรเกือบขวาง นะครับ พระเศียรเกือบขวาง นะครับพระเศียรเกือบขวางนะครับ รวมแล้วเหรียญกาญจนาสามเหรียญนี้ นะครับ ก็ จะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาท นะครับ สามเหรียญ แต่อันนี้ราคาที่ผ่านการประเมินนะครับแต่ราคาขาย เราจะขายสามเหรียญนี้ ในราคา แปดร้อยบาท นะครับในราคาแปดร้อย ถึงเก้าร้อยบาทนะครับ สภาพ ถ้าสภาพสวยๆ ก็ จะถึงพันนะครับสามเหรียญนี้ นะครับ เราเราตั้งราคาไว้ สามเหรียญนี้ อยู่ที่ เก้าร้อยบาท นะครับสรุปแล้วก็คือ ไม่ใช่เหรียญละสามร้อยบาทนะครับ แต่มันมีความพิเศษต่างกัน ความแปลกต่างกัน ราคาบางเหรียญ มันก็อาจจะ สูงเกินกันนิดหนึ่ง นะครับ ทางช่องของเราก็ตั้งราคาไว้อยู่ที่เก้าร้อยบาทสามเหรียญนี้ ครับก็หวังว่า ท่านจะได้ รับข้อมูลเหรียญแปลกของกาญจนารับทราบเรื่องของการ ราคาที่ผ่านการประเมิน แล้วก็ รับ รู้ ถึงเรื่อง ราคาที่ทางช่องของเราตั้ง เพื่อที่จะแบ่งปันให้กับ นักสะสมคนรุ่นใหม่หรือว่า เอฟ ซี คนชอบเหรียญ ได้ รับชมกัน สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ